สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เกมหลังโปแลนด์กับไทยนะครับผม สวัสดีครับชาว Thailand Volleyball Fever ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไทยแพ้โปแลนด์ไป 3-0 เซตนะครับ เพื่อนๆมองว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้างไทยเล่นดีไหม ผมมองว่าไทยเล่นดีนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงคู่แข่งของเราโปแลนด์นะครับก็ คือวันนี้ผมสังเกตไปย้อนดูวิดีโอนะครับ หลังจากที่ย้อนดูวิดีโอเมื่อกี้นี้เราก็สังเกตว่าตัวตบผู้เล่นของโปแลนด์เนี่ยนิ่งมาก นิ่งแล้วก็ไม่ตื่นเต้นไม่ อารมณ์เสียไม่กระวนกระวายเหมือนกับที่เขาเคยแข่งกับเรานะครับ เรารู้สึกว่า โอเคโปแลนด์วันนี้ มาดี มาก ไทยเราก็เล่นดีนะครับแต่ว่า ขัดนิดนึงก็คือเรื่องระบบทีมการสื่อสารหรือว่าการ ลุกเนี่ยยังไม่ค่อยที่จะทำแต้มเท่าไหร่นะครับ ส่วนทางโปแลนด์เนี่ยบล็อกดีมากแบบ บีมพิชยาตีไปก็เขาก็จับบล็อกได้แล้วก็ ส่วน ผู้เล่นอื่นๆที่ตบไปก็โดนจับบล็อกหมดก็ตีไม่ได้เลยครับ แต่ว่าชื่นชมสาวไทยนะครับที่เขาทำแต้มกลับมาได้เพราะว่าแต้มค่อนข้างห่างนะครับประมาณ 4-5 แต้มเลยบางครั้งถึง 6 แต้มแต่ก็กลับมาได้ถึง22 แต้มทุกแมตช์เลยนะครับมีอยู่แมตช์หนึ่งที่ น่าไทยจะชนะได้นะครับเสียดายมากๆแต่ว่าเราไม่เสียใจนะครับ แมตช์ที่ 2นะครับก็คืออุตส่าห์ 24-24 แล้วนะครับแต่ว่าเราก็พลาดท่าให้กับทางโปแลนด์นะครับ แต่วันนี้เราจะรวบรวมข้อมูลนะครับวันนี้อยากจะบอกว่าผู้เล่นทางโปแลนด์เนี่ยเล่นดีกว่าแล้วก็นิ่งกว่าเฉียบนิ่ง ตบดีมาก ขอแสดงความยินดีกับน้องบีมพิชยาด้วยนะครับที่ทำแต้มได้สูงสุดผู้เล่นวันนี้ ทีมไทยนะครับปรับปรุงแก้ไขวันนี้ให้ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำได้อีกแน่นอน เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเรามาคุยกันนะครับ